ตัวใหญ่ขนาดครับพี่น้องปลา สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงว่าจะเจ้ามาแล้วครับบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบครับมื้อนี้นะครับเป็นอีกมื้อหนึ่งครับที่ บ่าวเต๋อสิได้พาพี่น้องไปหาเลาะเซาะแซบนะครับกับพี่น้องทาง กกอกนะครับลุงพลป้าแตนเนาะวันนี้ พี่ชายมานะครับก็จะไปหาเลาะกันนะครับสิไปเลาะ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืดนะครับเดี๋ยวสิไปเลาะกันว่า มีอีหยังนะครับให้เฮาได้เบิ่งแน่นะครับตื่นตาตื่นใจหรือไม่อย่างไร ไปติดตามกันนะครับเราจะออกจากบ้าน แล้วก็ไปไม่ไกลมากนะครับจากที่นี่ไปถึง พิพิธภัณฑ์ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับสำนี้ละไปเลาะนะครับปะโลงโปงเปง จวด นะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ใบยาง
สวัสดีครับมื้อนี้ก็ได้มาเยี่ยมนครพนมครับมาหาทางบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบเพิ่นนะครับแต่ก่อนผมก็เคยพักอาศัยอยู่นี่ครับ
แล้วก็ลุงพันธุ์
ก็ได้รับความรู้หลายสิ่งหลายอย่างนะครับได้มีชีวิตอยู่ตรงนี้ก็เกือบสองปีพี่น้องปี เศษๆ ก็ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณทางบ่าวเต๋อด้วยนะครับฝากพี่น้องกดติดตามในช่องบ่าวเต๋อนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม แล้วก็อีกส่วนหนึงก็คือ อ่านครพนมเป็นเมืองน่าอยู่เมืองน่าเที่ยวนะครับพี่น้องถ้ามีโอกาสก็อยากเชิญพี่น้องมา เยี่ยมยามนครพนมนะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ นะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างอะไรพี่น้องไม่ว่าจะเป็นทางริมโขงนะครับหรือว่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหรือว่าพระธาตุต่างๆมาไหว้พระไหว้พระธาตุต่างๆก็หลายพี่น้องและสิ่งสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็มีการล่องเรือด้วยพี่น้องในแม่น้ำโขงนะครับขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องค้นหาพี่น้องอ่าเราค่อยเบิ่งกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะขอบพระคุณนะครับ
ตกลงโป๊งเปง
จวดครับผม
ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครพนมนะครับก็มาถึงแล้วนะครับมาถึงแล้ว นะ สถานที่จัดแสดงโลกของปลาน้ำโขงนะครับมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่มีปลาให้เราได้เห็นด้วยนะครับหลายอย่างหลายตัว นะบ่าวเต๋อก็จะพาเดินเข้าไปข้างในนะครับ เนี่ยกำลังไป ลุงพันธ์น่าจะอยู่ข้างในแล้วนะครับไปรอข้างในแล้วเดี๋ยวเรา เข้าไปข้างในด้วยกันนะครับ โอ้โห นะมีปลา ตัวบักใหญ่เลย นี่ ปลาตัวบักเริ่มเทิมเลย ปลากระเบน นะปลากระเบน พื้นที่แสดงปลานะครับก็มีปลา เยอะเลยข้างนอกนี่นะครับ จุดรวมพล นี่ก็เป็นจุดน้ำตก ทางเข้าพิพิธภัณฑ์นะครับ ดูปลาสิ นี่ไงลุงพันธุ์อยู่นี่ ไทยบ้านนอกเด้อนะครับ มารอแล้ว
ครับสวัสดีครับผม
ฮอดแล้วเนาะ
สวัสดีครับพอแล้ว
นี่ครับพี่น้อง ทางเข้าก็มีน้ำตก นะเอาไว้ต้อนรับ นักท่องเที่ยวนะครับ ได้มาผ่อนคลาย ผ่อนคลายสบายใจนะครับ ด้วยนกฟลามิงโก้ นะเต็มเลย เสียงน้ำตก แรงมากนะครับ เสียงน้ำตก สาดไป สังเกตเอาบรรยากาศเสียงน้ำตกนะครับ ปลายังอันนี้ปลากระปลากระเป้าเนาะ
โอ้สงสัยแล้วเว้ยเพิ่นไปกินหยังมาน้อนี่เนาะ
เออ ปลาปลากระเป้าปลาปลากระเป้ามัน
เออ
มันฟุ้งขึ้นนะปลาปลากระเป้า
อันนี้ปลาหยังเนาะตัวนี้ คือสีแดงๆ
นี่ครับพี่น้องทางเข้า พิพิธภัณฑ์เนาะครับเนาะ นี่ก็จะมีทางขึ้นครับพี่น้องครับ ทางขึ้นพิพิธภัณฑ์นะครับเนาะ นี่ครับพี่ เปิดให้บริการนะนี่ครับเปิดให้บริการอยู่ครับพี่น้องครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ใส่แมสเรียบร้อยนะครับพี่น้อง เราเจอกันมา ผู้ใหญ่สองคนครับ
ค่ะ มีแต่ผู้ใหญ่ใช่ไหม
ครับ กำนันไม่ได้มาครับ
หกสิบบาทค่ะคนละสามสิบชมได้สองอาคารนะคะ
หกสิบบาทนะครับพี่น้องครับเดี๋ยว
อาคารที่สองเดี๋ยวนะคะ
ยังไงนะครับยังไงนะ
ตัวนี้จะเป็นสองส่วนนะคะ เข้าดูได้สองที่
ที่ไหนบ้างครับ
ดูตรงนี้ให้เก็บตั๋วไว้นะคะ ออกมาแล้วขับรถไปอีกห้าร้อยเมตร ข้างในรั้วนะคะ
ครับผม
ตามป้ายลูกศรนะคะ จะเป็นอาคารหอเฉลิมพระเกียรตินะคะ
อ๋อครับ
เก็บตั๋วนี้ไว้นะคะ
โอเคครับเดี๋ยวผมจ่ายตังค์ก่อนนะครับพี่น้องครับ ใช่แล้วครับพี่น้องนี่ตั๋วแล้วครับหกสิบบาทนะครับสองคน
ทอนค่ะ
กับลุงพันธ์ครับ
รบกวนลงชื่อตรงจุดซองให้ด้วย
ได้ครับ นี่พี่น้องแล้วก็ลงชื่อด้วยครับเด้อ เราต้องลงชื่อก่อนนะครับเพื่อให้ถูกระเบียบ นะครับเพื่อความปลอดภัยเนาะ อย่าประมาทครับอย่าประมาท ลงทะเบียนเข้าชม นะ สองใบนะครับบ่าวเต๋อและลุงพันธ์
โอ้ยแซ่บ
ลงคนเดียวก็ได้ใช่ไหมครับ
อ่ะเราจะพาพี่น้องไปไหนเราไม่บอกครับ <laughs> ขออนุญาตเลยเด้อ แนะนำก่อน อู้หูพี่น้อง ว้าวคุณอ่ะคุณอ่ะ โอ้ยผมพาพี่น้องลงใต้มหาสมุทรไปแล้วนกนี่ อย่าแล่นหนีค่อย เออไปแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปแล้ว โอ้ยเจ้าทำไมใจร้ายเหลือเกินค่อยอุตส่าห์มาหาจะทำไมเจ้าแล่นหนี
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ดู
ไปแบบนี้
ลุงพันธุ์
ว้า
ไม่รู้ทำอะไรนะครับดูพูดอยู่คนเดียว
เจ้าไม่น่าแล่นหนีค่อยเลย
พูดอยู่คนเดียวนะครับ กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับลุงพันธุ์ไทยบ้านนอก
<laughs> ครับผม ขอบคุณพี่ธนกรผิวทองนะครับขอบคุณหลายๆพี่รัตธิดานะครับพี่อมพร
นะครับ มาแล้วก็อย่าไปจับตู้เขานะครับอย่าเคาะกระจกนะครับเพราะว่าปลามันจะตกใจนะครับพี่น้อง
โอ้แมนครับโอ้โห
เนี่ยปลาสวย
พี่น้อง ตำถั่วตำถั่วพี่น้องตำถั่ว
เออตำทั่วบ่
เออตำถั่วพี่น้องอืมเอาตำถั่วพี่น้องตำถั่ว
อืม
เออเขาตำบักถั่วก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เออส่วนเรื่องอื่นเอาไว้ทีหลังพี่น้อง
เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในนะครับซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว
ขออนุญาตนะครับ ครับผม ช่องไทยบ้านนอกเด้อนะครับผมดู YouTube เลยครับ ส่วนก็ขอขอบคุณนะครับ
มีที่ จุดประชาสัมพันธ์นะครับ
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนครพนมเนาะ
นี่พี่น้อง
นะครับซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับของจังหวัดนครพนมนะครับเพิ่มเติมจากแม่น้ำโขงเลยพี่น้องเด้อ
กติกาในการเข้าชมนะครับ
มีหลายที่หลายทางนะครับมองนี่เป็นหม่องเรียนรู้นะครับแล้วก็
มีไวไฟเรียบร้อย
เจ้าหน้าที่มันก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับมีแต่ผู้ งานดีพอแม่ ขอบคุณนะครับค่าเข้าชมเท่าไหร่เนาะคุณน้อง ครับ ผู้ใหญ่สามสิบเด็กยี่สิบ
ปลาครับพี่น้องครับนี่ให้มันปลาอย่างนั้นปลากดปลากด
โอ้ผู้สูงอายุผู้พิการ
นะครับปลากด
ของเราก็สูงอายุด้วยเหรอเนาะ
นี่ ปลากดแล้วก็ปลา
ขอบคุณครับ
ปลาเนื้ออ่อนนะครับปลาเสื่อม
นี่ พี่น้องสามผมงวดงวดนะพี่น้อง
นี่พี่น้อง ปลาเนื้ออ่อน
เต็มแม็กซ์นะครับสามตัวตรงๆหกตัวเน้น
นี่ พี่น้องเอ้ยปลาไหม
ๆครับ
ผักด้วยฮะ
มันเลี่ยงไหนนอ
นะ
โอ้พี่น้องน้ำตกคุณน่ะ
อันนี้เป็นปลา
คุณน่ะน้ำตก
ปลาอย่างไรนี่
น้ำตกน้ำไหลฮะ
พี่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 
เฮ้ยนี่นะ
พี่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 
โอ
ป้ลากระเบนครับพี่น้อง
โอ้ป่าอย่างพี่น้องพี่น้องเคยเห็นหมอกครับพี่น้องเคยเห็นบอกผมแน่พี่น้องเอ้ย
ปลากระเบน ปลากระเบน
หมุนอุ้ยลุยอุ้ยลุยอยู่พี่น้องไม่รู้ว่าคืออะไร
โอ้ตัวใหญ่เนาะลายมันเนาะ
ปลาเมี่ยนหยังเลยนี่
ปลากระเบนครับ
ฮะ
นี่ไง
คือสีนี้เลยพ่อแม่มัน
ปลากระเบน
ปลา
โมโตโร่นะฮะเป็นปลากระเบนโมโตโร่
เอา ใส่ใส่เบิ่งชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นก่อน
อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาติทวีปแอฟริกาใต้เปรู
โอ้ ก็ขอบคุณทาง บ่าวเต๋อเลาะซอแซบนะครับที่เพื่อนได้
ครับผม
พามาพี่น้อง ความจริงผมก็มาหลายเทื่อแล้วพี่น้อง
ไปละ เบิ่งปลาเบิ่งปลา
อันนี้พี่น้อง
นี่เป็นสภาพน้ำนะ
ขออนุญาตมีเสียงดังจังหน่อยนะ อันนี้คืออะไรท่าน
สภาพน้ำ
ตะภาพน้ำ
ครับผม ตัวบ่ใหญ่เนาะ
เอ้าเขา
ปลาฝานะปลาฝาบ้านเฮา
อ่าฝากกดติดตามช่องไทยบ้านนอกเลยเด้อตะภาพน้ำสองตัวนั่น
อืม
อืมบอกไปแล้วเดี๋ยวมันกดติดตามให้สับตะไคร้ใบมะกรูดจูดกระดิ่งนำเด้อ
เดี๋ยวเราสิ เดี๋ยวเรานี่เดี๋ยว เดี๋ยวเรากำลังสิไปจดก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 ดบักกระดิ่งอยู่
ว่าแล้วเราก็มาเห็นเต่า
อันนี้เต่าหับนะครับเต่าหับ
โอ้ ยเต่าใหญ่พี่น้องพี่น้องเคยเห็นหมดเต่าใหญ่
อืม เต่าหับเหมือนกัน
เต่าอะไรนะพี่
เต่าหับ
เต่าฮับ
อืม
อ๋อเต่าแก้มแดงโบราณบ่
อืมโบราณ
สายสายเดี๋ยวบึงบึงชื่อ
น่าจะอยู่น้ำกันนี่แหละนี่ ยังไงมีเต่าแก้มแดงกับเต่าหับ
เต่าฮับนะครับผมเออพี่น้องเต่าฮับเออพี่น้องเด้อ อ่าอ่านให้ถึงนะพี่น้องเต่าฮับนะ
อืม
นะครับ เต่าฮับพบบ่อยครับภาคใต้ของภาคกลางของประเทศไทยนะครับและพบที่อินเดียอินโดจีนมาเลเซีย
เต่าหับนะครับ กำลังเบิ่งกล้องเขาอีกเลย
นะครับลักษณะทั่วไปกระดองส่วนล่างมีลักษณะเป็นบานพับเออพี่น้อง
โอ้โหเพิ่นพากันมา
ทำให้สามารถ ปีกได้สไลด์กรอบนะ
พากันมาสุ่มใส่กล้องนะพี่น้อง นี่เต่าแก้มแดง
กินทั้งพืชและสัตว์กระดองส่วนบนยาวสองเซนติเมตรโอ้โห
นี่เต่าแก้มแดงนะครับเต่าแก้มแดงตัวนี้
พี่น้องบอกเคยเห็นพาพี่น้องเบิ่งก่อน
นี่เต่าหับนะครับ เต่าหับ
เนี่ยเต่าครับพี่น้อง
อืม
นี่นะครับสำหรับท่านใดที่มี อ้าว
อะไรก็คือมี
ไปเลยพี่น้องไงแขกรับเชิญมา
เออ ติดเหลืองครับติดเหลือง
โอ้ยยังมาทันจำใจเย็นใจเย็น
เราเข้าไปในพิพิธภัณฑ์
เราก็จะเดินข้ามน้ำข้ามทะเลไปแล้วพี่น้องอย่าติงนะอย่าติงคิงนะ อืออุ้ยหูยสั่นไหวไปข้างล่างเลยพี่น้อง
นี่ มีเบิดนะ
โอ้ยพี่น้อง ตำมะถั่วพี่น้องตำมะถั่ว ตำมะถั่วนะพี่น้องตำมะถั่วนะเออ
อืม
โอ้ยพี่น้องอย่าทิ้งอย่าทิ้งทิ้งเด็ดขาด
โอ้ปลายัง ปลาหมอตาล อืมปลาหมอตาลนะครับ
โอ้ยเราจะมีความสุขเหลือเกินเนาะพี่น้องเนาะเห็นแล้วก็อิจฉาเราดิเนาะ
อืม ปลาหมอตาลครับตัวบักใหญ่
ปลาอย่างไร
ตัวเริ่มเลย
ปลาบู
ปลาหมอปลากดปลากด
ปลากดโอ้ปลากดว่าพี่น้องเดี๋ยวได้เบิ่งท้องมันก่อนพี่น้อง
อืม
เผื่อมีสามตัวตรงๆหกตัวเน้นๆเพื่อไปซื้อลอตเตอรี่พี่น้อง
ปลากดปลากด
โอ้ย
ส่วนปลานี่อะไรปลา
ทางนั้นก็
ปลาหมอไทยปลาเข็ง
ทักทายขยันเงียงเลย
ปลาเข็ง
พี่น้องครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้องที่ดูรับชมนะครับเชิญเที่ยวที่นครพนมเด้อพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบอกเพิ่นว่าอย่างพิพิธภัณฑ์บอก
ครับ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืด
เออพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์พี่น้องสัตว์น้ำจืดนครพนมครับพี่น้อง
โลกโลกของปลา
เป็นโลกของปออาปาพี่น้องเออ อยู่นครพนมนะครับค่าเข้าชมนะครับผู้ใหญ่ นะครับ
สามสิบบาท
สามสิบบาทนะครับน้องหนูน้องน้อยก็
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ถ้ามาเป็นกลุ่มหมู่คณะนะครับก็
เท่ากันครับ
ราคาคือเก่าคือเดิมนะครับส่วนผู้สูงอายุผู้พิการนะครับผู้ชรานะครับแล้วก็ผู้ที่หย่าจากสามีและภรรยาแล้วที่เป็นผู้สูงอายุนะครับ
เออไม่เปลี่ยน เท่าเดิม
ก็เข้ารับชมฟรีครับ
เอาบะ
ก็ขอบคุณนะครับที่เพื่อนให้เราได้ดูเนาะได้เห็นได้เบิ่งนะครับ ถ้าเราไม่เห็นแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่าชีวิตความเป็นอยู่เขาเป็นแบบไหนเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้นะครับผมไทยบ้านนอกเด้อได้นำพาพี่น้องมามุดใต้น้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้โห กินฮอด
การใช้โปรแกรม
หัวตะไคร้ใบมะกรูดเลยพี่น้อง
ไลน์อ่านคิว อาร์ Code นะครับ นะครับเดี๋ยวเราสิเข้าไปข้างในแล้วนะครับพี่น้องครับมื้อนี้
เขาอยู่ของเขาเขาก็มีความสุขนะครับพี่น้องในแต่ละชีวิตก็ต้องการสิ่งที่ดีกันทั้งนั้น
ได้มาเลาะนะครับนครพนมแบบเต็มนะครับเพราะว่ามีไทยบ้านนอกมานำ
ใจเพื่อใจใจเขาใจเราพี่น้องนะครับเขาก็มี
เพิ่นกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป ข้างในก่อน
ความสุขในการดำเนินชีวิตเขาจะอยู่ใต้น้ำนะพี่น้อง
นะครับพี่น้องเข้ามาแล้วนะครับ
เขาอยากมีความสงบ
ตรวจจ้าได้ป่ะที่นี่ เริ่มต้นจาก แต่ละจุดนะครับแต่ละจุดโอ้ ปลาแรดนะครับปลาแรดนะอันนี้ปลาแรดนะไม่ดีนะ ไม่ดีนะตัวนี้ อาจจะแรดบ้างนะฮะดูดูดูมาเล่นกล้องนะครับเล่นกล้อง ปลาแรด มาเล่นกล้องเรา ดูครับดู สวยงามมากนะครับ ตัวเริ่มเลย โอ้โหนะครับปลาแรดปลาแรด คู่แรกคู่แรกนะปลาแรดนะ คู่ที่สองนะครับห้ามส่งเสียงดัง ขออภัยด้วยนะครับปลากดแก้วนะครับ โอ้นี่ครับปลากดแก้วอยู่ตรงนี้ ผมเริ่มเลย ปลากดแก้ว นี่ปลาอะไร ปลาตูหนาตูหนา ปลาตูหนานะครับดูข้างใน มันมืดๆนะครับ นอนยาวๆอยู่ข้างในเนี่ยนะครับตัวยาวๆเลย ตัวยาวเลยนะครับผมยาวมาถึงนี่เลย ปลาตูหนา ตัวยาวมากนะครับ นะปลาตูหนาเนี่ยตัวยาว ไปต่อครับไปต่อ ข้อมูลสัตว์น้ำ โอ้ปลาบู่ทองอันนี้ปลาบู่ทราย นะครับปลาบู่ทรายนะครับ เนี่ยคล้ายๆปลาบู่ทอง นี่ครับอีกตัวหนึ่ง ไม่ได้รอไปไม่นอกไปก่อนแล้ว นี่ก็ขอนไม้เนาะน้องเนาะ โอ้ นี่ปลาบู เนาะปลาบูปลาบู นะครับ ทีนี้จะมี อุโมงค์ ให้ความรู้
รู้จักระบบนิเวศแม่น้ำโขง ระบบนิเวศแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงมีต้นกำเนิดจากเทือกเขาหิมาลัย ไหลผ่านหกประเทศคือ จีน พม่า ไทย ลาว กัมพูชา และเวียดนาม ก่อนที่จะไหลลงสู่ทะเลจีนใต้ แม่น้ำโขงมีความยาวประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้า กิโลเมตร ถือเป็นแม่น้ำที่ยาวเป็นอันดับ สิบ ของโลก และยาวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพื้นที่ลุ่มน้ำรวมประมาณ แปดแสนหนึ่งหมื่น ตารางกิโลเมตร นับเป็นพื้นที่ที่ใหญ่เป็นอันดับ สิบสอง ของโลก นอกจากนั้น ลุ่มแม่น้ำโขงยังปล่อยน้ำลงสู่ทะเลประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี หรือเฉลี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งมากเป็นอันดับ หก ของโลก แม่น้ำโขงนั้นมีความหลากหลายของชนิดพันธุ์ปลามากเป็นอันดับ สาม ของโลก รองจากแม่น้ำอเมซอนในอเมริกาใต้ และในแม่น้ำแซในทวีปแอฟริกา มีจำนวนพันธุ์ปลาที่สำรวจพบ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ชนิด จากการศึกษาเรื่องพันธุ์ปลาในแม่น้ำโขง บนพรมแดนไทยลาวตอนบน ในจังหวัดเชียงราย ในเครือข่ายแม่น้ำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ไปต่อครับพี่น้อง
พบว่ามีพันธุ์ปลาแม่น้ำโขงทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด ชนิด เฉพาะพันธุ์ปลาหายากและใกล้จะสูญพันธุ์มีถึง สิบสาม ชนิด แม่น้ำโขงมีความหลากหลายของทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งพันธุ์พืช พันธุ์ปลา และมีความหลากหลายของวิถีชีวิตของผู้คน
ปลาเสือพ่นน้ำ
ในจังหวัดนครพนม เป็นจังหวัดชายแดนติดกับประเทศลาว
นี่ตัวใหญ่ขนาดครับพี่น้องปลาอืมโอ้ขนาดสุดยอดเลยพี่น้องงามขนาด นี่ครับลุงพันธุ์ไทบ้านนอกนะครับ กำลังชื่นชมปลา นะ กำลังเบิ่งปลานะครับดู ดูปลากับไทบ้านนอกเนี่ยตัวเท่าๆกันเลยนะครับดูปลากับไทบ้านนอกเนี่ย ตัวเท่ากันเลย นะครับดูสิ ว่าระหว่างลุงพันธุ์กับปลาเนี่ยใครจะใหญ่กว่ากัน นะ ดูนะ ดูเอานะ ลุงพันธุ์กับปลานะครับใครจะใหญ่กว่ากันนะครับ ดูเอาเองนะครับคุณผู้ชม นี่ลุงพันธุ์ พอมาเห็นปลาแล้วก็ไม่อยากกลับนะครับเพราะว่าตัวเท่ากันนะฮะ ดูสิ ดูปลาแต่ละตัวนะครับ ใหญ่เท่าๆกับลุงพันธุ์นะใหญ่บางตัวใหญ่กว่าลุงพันธุ์ด้วยนะครับ เอาฝากพี่น้องติดตามเด้อพี่น้องนะครับ
ครับ
ไทบ้านนอกเด้อนะครับเลาะเซาะแซบนะครับวันนี้มาด้วยกันนะครับสองช่อง ปะโลงโปงเป้ง โอ้ย นี่ดูดูตัวนี้ดูดูสองตัวนี้ ตัวสองตัวนี้ใหญ่กว่าลุงพันธุ์แน่นอนนะครับดูครับดูครับดูครับใหญ่กว่าลุงพันธุ์แน่นอน นะ เอาละครับพี่น้องครับบ่าวเต๋อจะได้ขออนุญาตลาพี่น้องไปซะก่อนนะครับกับคลิปที่เข้ามาเลาะนะครับ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืดในโลกแห่งปลานะครับจังหวัดนครพนมครับพี่น้อง จะได้ขอลาพาจากไปซะก่อนนะครับเด้อพบพ้อกันใหม่นะครับ ใส่แว่นตาซะก่อนเดี๋ยวสิจื้อกันบ่ได้นะครับไปซะก่อนพ้อกัน เมื่อมีโอกาสนะครับกับคลิปดีๆของเราอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ใส่กระดิ่งอะไรให้เรียบร้อยนะครับมีวิดีโอดีๆอีกเยอะแยะนะครับไลฟ์สดก็อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจกันเนี่ยเด้อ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 นะฮะบ่าวเต๋อขออนุญาตไปก่อนอยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัวสุขสบายดีสุขุสุขคนเปิดอาดลาด สวัสดีครับปะโลงโปงเปงจวด